โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมในเกม Free Fire อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีกิจกรรม กิจกรรมมาแจกของรางวัลอีกแล้วนะครับ ซึ่ง เป็น นี่ดูมุมซ้ายนี่ได้เลยนะครับคัมภีร์คัมภีร์ไฮเปอร์บุ๊กนะครับ ซึ่งเป็นคัมภีร์ เรียกอะไรคัมภีร์อะไรวะ เออที่ผมเรียกเมื่อกี้แหละ แต่ว่าของรางวัลมันจะมีมากมายเลยนะครับ ถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมก็ไปดูช่อง YouTube จี เอ็ม ได้เลยนะครับอ่า มาฟังกติกากันเลยนะครับสำหรับ กิจกรรมนี้นะครับ ผมขอ อ่าหนึ่งนะครับ ผมขอคลิปนี้ให้ถึงคนละ อ่าไม่ขอคนละนี่ขอคลิปนี้ให้ถึงสิบห้าไลค์พอนะครับ สำหรับ ข้อที่สองครับ ขอผู้ติดตาม ตอนนี้มีอยู่สองร้อยสิบเก้าขอให้ถึงสองร้อยยี่สิบห้าคนนะครับ มากกว่านั้นก็ได้ยิ่งดีเลยนะครับโอเคนะครับ สำหรับสองข้อหลักๆนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับถ้ายังงงกับผมอธิบายผมก็งงกับตัวเองผมอธิบายถูกหรือเปล่าไม่รู้โอเค ช่างมัน ย้ำอีกทีนะครับหนึ่ง ขอคลิปนี้ สิบห้าไลค์สองขอผู้ติดตาม สองร้อยยี่สิบห้าคนนะครับ โอเคสองหลักๆนะครับส่วนของรางวัลนะครับมีผมจะมาแจกให้สามรางวัลนะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับ จะแจกประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่นะครับ ถ้าถึงนะครับถ้าถึงสองข้อหลักๆที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับสองหลักๆนะครับ โอเคสำหรับ คัมภีร์นี้ก็มีของรางวัลมากมายเลยนะครับนี่มันจะมีอยู่ท่าทาง แล้วก็คาตานะไอโวอีกนะครับส่วนทอมสันก็มีนะครับ ระเบิดก็มีซึ่งเป็นของรางวัล แบบ เปลี่ยนสีได้นะครับซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูท่าทางใหม่นะครับมันจะมีอยู่ข้างล่างนี้นะครับนี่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 ท่าทาง ท่าทางเวลาเราอัปเกรดเสร็จแล้วนะครับถึงเลเวลตันแล้วนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่าทาง นี่ก็ประมาณนี้เหมือนเหมือนปืนอัปเกรดนะครับนี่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  โอ้นี่ของรางวัลก็มีประมาณนี้นะครับ นี่กับน่าจะเป็นกระเป๋านะครับเออใช่ใช่กระเป๋านะครับนี่เลื่อนไปอีกก็จะเป็นระเบิดนะครับ นี่โคตรเท่เลย แล้วก็เป็นกล่องศพนะครับ แล้วก็เป็น ไอวอล ไอวอลเปลี่ยนสีได้นะครับ อ่า แล้วก็ นี่คาตานะเปลี่ยนสี บอกเลยโคตรเท่เลยนะครับสำหรับคาตานะนี่ แล้วก็ทอมสันนะครับ นี่ อัตราหนึ่งครับ เจาะเกาะสองโคตรโคตรดีเลยทอมสันนี้ แล้วก็ท่าทางนะครับ เวลาเราอัปเกรดถึงเลเวลเจ็ดแล้วนะครับ เหมือนปืนอัปเกรดเลยครับ นี่แล้วก็ ice wall เป็นแบบพิเศษนะครับสำหรับถ้าอัปเกรดทุกช่องได้หมดแล้วจนถึงเลเวลนี้มันน่า ที เอ็ม บอกว่ามันจะให้ฟรีเลยนะครับสำหรับ ice wall สีดำนี้นะครับ นี่นี่นี่สีม่วงดำหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับ โอเค ย้ำนะครับ สองข้อหลักๆครับ หนึ่งครับขอยี่สิบ สิบห้าไลค์สำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็ สองนะครับขอผู้ติดตามสองร้อยยี่สิบห้าคนนะครับ โอเค คนเก่าน่าจะรู้อยู่นะครับ เวลาผมมาแจกนะครับ ผมแจกจริงนะครับสำหรับช่องนี้นะครับ แจกจริงครับ พูดจริงทำจริงนะครับ โอเคเอ่อคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันวันวันใกล้มาแจกนะครับ ถ้าถึงนะครับ สวัสดีครับ
Don't underestimate me.